มิคาซ่าก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการทำ ซี เอส อาร์ ครั้งนี้ได้มีส่วนในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะพัฒนาเด็กๆและเยาวชนของของไทยเรานะครับน้องๆน่ารักมากครับมากันเยอะแยะเราก็ตั้งใจที่จะซ้อมตั้งใจที่จะเรียนรู้จากเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเทรนนิ่งครั้งนี้ครับ
ก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีมากนะครับ ทุกคนก็สนุกแล้วก็ผู้ปกครองก็มีความสนุกและให้ความร่วมมือดีมากครับ ซึ่งทางมิกาซ่าก็ตระหนักดีว่า ถ้ามีโอกาสจัดฟุตบอลเมื่อไหร่ เราก็จะมาพร้อมการเปิดคลินิกเพื่อจะให้เด็ก ได้เรียนรู้ทักษะฟุตบอลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เจอกับโค้ชที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ฟุตบอลที่ดีครับผม
ต้องขอบคุณทางบริษัทมิคาซ่านะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่เห็นโอกาสนะครับในการร่วมพัฒนาเยาวชนร่วมกัน ผมว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเลยที่ทั้งมหาลัยเองทั้งบริษัทมิคาซ่าเองนะครับได้เห็นความสำคัญของเยาวชนไทยดีใจนะครับที่มีโอกาสนะครับพัฒนาเยาวชนไปพร้อมๆกันทั้งสองหน่วยงานครับ
MikasaU สิบสี่ Champion Cup สองพันยี่สิบหก สนับสนุนโดย